สุภาพสตรีสีแดงแห่งวิทยาลัยฮันทิงดอน เป็นเรื่องเล่าของวิทยาลัยที่ตั้งอยู่ในเมืองมอนต์โกเมอรี รัฐแอละแบมา ประเทศสหรัฐอเมริกา เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับตำนานของวิญญาณผู้หญิงคนหนึ่งที่เชื่อกันว่าเธอเดินอยู่ในวิทยาลัย ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านการปรากฏตัวของเธอในชุดสีแดงและกลายเป็นเรื่องเล่าที่มีชื่อเสียงในหมู่นักศึกษาและคณาจารย์ของวิทยาลัย ตำนานเล่าว่าสุภาพสตรีสีแดงเป็นหญิงสาวที่เคยเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยฮันทิงดอนในศตวรรษที่ 19 เธอได้รับการบอกเล่าถึงการแต่งงานที่ไม่สมหวัง และเกิดเหตุการณ์รุนแรงในชีวิต ซึ่งทำให้เธอเสียชีวิตในเวลาต่อมา เรื่องนี้ทำให้เธอกลายเป็นวิญญาณที่เดินวนเวียนอยู่ที่วิทยาลัยจนถึงปัจจุบัน วิญญาณของสุภาพสตรีสีแดงมักจะถูกเห็นในชุดสีแดงที่โดดเด่น ลักษณะของเธอมักจะปรากฏตัวในช่วงเวลากลางคืน หรือในสถานที่ที่เงียบสงบของวิทยาลัย บางครั้งก็จะมีการบอกว่าเธอปรากฏตัวในห้องเรียน หรือในบริเวณที่เธอเคยเดินไปมาเมื่อตอนยังมีชีวิตอยู่ โดยมีบางกรณีที่เธอปรากฏตัวให้เห็นแก่ผู้ที่มีความรู้สึกหรือประสบการณ์ทางเหนือธรรมชาติ แม้หลายคนจะเล่าว่าพวกเขาเห็นสุภาพสตรีสีแดง แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หรือการพิสูจน์ใดๆ ที่สามารถยืนยันได้ว่าวิญญาณของเธอมีอยู่จริง เรื่องเล่านี้จึงถูกเล่าขานกันไปเรื่อยๆ และกลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานและประวัติศาสตร์ของวิทยาลัยฮันทิงดอน นักศึกษาที่เรียนในวิทยาลัยมักจะมีการเล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆฟัง และบางครั้งก็มักจะพูดถึงการทดลองค้นหาวิญญาณของสุภาพสตรีสีแดงด้วยตัวเอง แต่หลายคนก็ยังไม่เคยเจอกับการปรากฏตัวของเธอ แม้จะมีการพูดถึงกันมากมาย ตำนานของสุภาพสตรีสีแดงไม่เพียงแต่เป็นเรื่องเล่าในหมู่คณะนักศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาลัยฮันทิงดอน แต่ยังกลายเป็นเรื่องที่มีอิทธิพลในวงกว้าง เพราะมันเชื่อมโยงกับความเชื่อในเรื่องของวิญญาณและสิ่งเหนือธรรมชาติในสังคมอเมริกัน นอกจากนี้ เรื่องเล่านี้ยังสะท้อนถึงความเศร้าและความเจ็บปวดจากเหตุการณ์ในอดีต และความเชื่อเกี่ยวกับการกลับมาของวิญญาณที่ไม่ได้ไปสู่สุคติจนกว่าจะได้รับการปลดปล่อย เรื่องของสุภาพสตรีสีแดงแห่งวิทยาลัยฮันทิงดอน จึงเป็นเรื่องเล่าที่ชวนให้ผู้คนสนใจเกี่ยวกับตำนานและความลึกลับที่เกี่ยวข้องกับสถานที่และการปรากฏตัวของวิญญาณในโลกแห่งนี้